อยากได้ที่นอนแบบในเรียวกังที่ญี่ปุ่นแบบนี้เป๊ะๆเลยที่ไทยมีขายแล้วนะคะ ที่ KENKO ค่ะ ได้มาแล้วค่ะกับที่นอนฟุตงนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเรียวกังที่ญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ เวลาซื้อมานะคะ เขาก็จะให้ถุงผ้าแบบนี้มาด้วยค่ะ แบบมีหูหิ้วนะคะ แล้วก็มีซิปเอาไว้สำหรับจัดเก็บค่ะ หรือว่าใครที่เคลื่อนย้ายบ่อยๆ เช่น อยู่คอนโดอยากจะย้ายกลับบ้านอย่างนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ สะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรกันให้บ้าง โอ้เห็นแวบๆแล้วค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าปูที่นอนนะคะ แบบ cotton silk ค่ะ เขาเขียนว่าเป็นแบบรัดมุมด้วยนะคะ แบบนี้ดีเลยจะได้ถอดซักได้ง่าย ๆนะคะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราใส่ให้ดูทีหลัง แล้วก็ตัวหลักของเราก็คือตัวที่นอนตัวนี้นั่นเองค่ะ อ๋อ มันพับได้แบบนี้นะคะ เคลื่อนย้ายน่าจะสะดวกมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามากางกันนะคะ โอเค มันพับอยู่นะคะ แล้วก็เวลากางออกนี่ก็จะได้ที่นอนแบบนี้เลย เหมือนที่เรียวกังในญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ โหเดี๋ยวเราจะขึ้นไปลองนอนให้ดูกันนะคะ ว่าเวลานอนแล้วเนี่ยมันจะแฟบหรือเปล่านะคะ อุ๊ย เวลานั่งนะคะก็ไม่ได้รู้สึกกดจนถึงพื้นเลยค่ะ ถึงแม้ว่าแบบจะเอามือกดหรือว่าเอาเข่าหรือศอกกดอย่างนี้นะคะ อุ๊ยสบายเลยค่ะ ความรู้สึกก็คือมันจะแบบนุ่มๆฟูๆนะคะ เพราะว่าด้านบนของเขาเนี่ยที่สัมผัสผิวนะคะ จะเป็น cotton 100%นุ่มๆนะคะ หุ้มอยู่แล้วก็ตรงแกนกลางอะค่ะ จะมีเป็นเส้นใยแกน cotton เทจินชิกิฟุตงนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยเพื่อที่จะรับน้ำหนักตัวค่ะ คุยแบบนี้ก็แปลกๆดีเหมือนกันนะคะ <laughs> ลองนอนดูแล้วนะคะ รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย ก็น้องก็เอามาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็พลิกตัวง่ายด้วยค่ะ ไม่รู้สึกว่าแบบตัวจมลงไปในที่นอนเลยค่ะ โอ้ยสบายอะ รบกวนขอเบิกหมอนกับผ้าห่มด้วยค่ะ มาดูตัวผ้าปูที่นอนกันนะคะ นี่ตัวผ้าปูที่นอนเป็นผ้า cotton silk แบบนี้ค่ะ สัมผัสนุ่มลื่นมาก โอ้ระบายอากาศดีนะคะ แบบนี้ไม่ร้อนเลยดีจังเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาปูกัน เนี่ยค่ะ ตัวผ้าปูนะคะ จะเย็บมุมตรงนี้ไว้เป็นยางยืดค่ะ แล้วก็ความหนานะคะ ก็พอดีกับตัวฟุตงเลยค่ะ เวลาใส่ก็ใส่ง่ายแบบนี้เลย อุ้ยปูแล้วตึงเลยนะเนี่ยยังกระเสกมา แล้วเราก็เติมหมอนกับผ้าห่มลงไปนะคะ แค่นี้เนี่ยเราก็จะได้นอนฟินๆ เหมือนอยู่เรียวกังที่ญี่ปุ่นทั้งปีแล้วค่ะ บายค่ะ